คอนโด 15 Sukhumvit Residence ชั้น 20 ห้อง 12/413 เป็นห้อง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ 80.71 ตารางเมตร เข้ามาซ้ายมือก็จะเป็นที่นั่งใส่รองเท้า แล้วก็เป็นช่องวางรองเท้า แล้วก็มีตู้วางของ เครื่องซักผ้าฝาหน้า ถัดมาขวามือก็จะเป็นครัว มีซิงค์2หลุม มีเตาไฟฟ้า4หลุม มีเครื่องดูดควัน ไมโครเวฟ ตู้กับข้าว ชั้นบนกับชั้นล่าง ตรงนี้เป็นกระจกเอาไว้สำรวจตัวเองก่อนจะออกจากบ้าน ถัดมาก็จะเป็นชุดโต๊ะทานข้าวสำหรับ4ท่าน อันนี้คือวิดีโอคอล โซฟาเป็นรูปตัว L แล้วมีทีวีดิจิตอล 1 เครื่องบริเวณห้องรับแขก นี่คือระเบียงซึ่งใหญ่พอสมควร เรามาดูวิวของห้องนี้สวยมากเลยครับวิว จะเป็นพื้นที่สีเขียว ที่เห็นนี่คือโรงเรียนวัฒนา พื้นที่สีเขียวเต็มไปหมด มองไปข้างล่างก็เขียวชอุ่ม ถัดมาเป็นห้องน้ำสำหรับแขก และก็สำหรับห้องนอนเล็กที่มาใช้ห้องน้ำนี้ร่วมกับแขกได้ ห้องนอนเล็กก็มีหน้าต่างบานใหญ่ซึ่งได้รับวิวเต็มตามีโต๊ะทำงานตัวหนึ่ง ก็มีตู้เสื้อผ้า ถัดมาก็เป็นห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องที่เห็นอยู่คือตู้เสื้อผ้า เตียงนอนเป็นขนาด 6 ฟุต ห้องนอนก็วิวสวย เป็นวิวพื้นที่สีเขียว มีโต๊ะทำงานอยู่ในห้องนอนด้วย ส่วนห้องน้ำใหญ่เป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำ ฝักบัวมี2อันเป็น rain shower กับฝักบัวธรรมดา มีเครื่องทำน้ำร้อน ทุกจุด อันนี้เป็นห้องน้ำแขก